สวัสดีทุกคนวันนี้ เราจะมาเล่นแบบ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 โอ้ยไม่ใช่ แบบนี้กัน นี่ Escape Castle รอแป๊บนึง เอ้ยฉันอยู่ที่ไหนเนี่ยแล้วใครเป็นใคร ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะเล่นแบบ Castle กัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อ เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ไวๆนะครับ อย่าลืมด้วยนะ ปักโอ้โอ้ย ฉันมาอยู่ที่ไหนเนี่ย เพื่อน สวัสดี นายต้องออกไปจากที่นี่นะ มีผู้ชีวิตด้วย โคกระดูก เสรีภาพปล่อยฉันออกไป เรารีบไปกันเถอะ อ้าวมันมีอันนี้ด้วยเหรอ อ้าวล่วง โกนค่ะ อุ้ยอุ้ยมีกุญแจด้วย โอ๊ย ทำหายเขาแตก รีบไปดีกว่า ว้า เกือบล่วงเลย ปัก เงาโอ้ย โอ้โหโครมครามเลย ไปต่อ ว้า สวยละ มันจะมาปะเนี่ย ไอ้เจ้านั่นอะ ไอ้เจ้าผีบ้านั่นว้ายว้ายว้าย ร่วงอีกแล้วเหรอไอ้แผ่นไม้บ้าเอ้ย จะไม่เป็น ช่างซ่อมให้ละ นี่เล็ก เอา รอดด้วย เราจะ ช่วยช่วย ตายอยู่ดี เราไม่เล่นแล้วค่ะเนี่ย เราไปกันเลยดีกว่า ว้าย แช่ลาวาได้ด้วยเหรอ โจ๊กซ้ายหนึ่งสิ ไอ้มันทำไมมันต้องพลาดด่านนี้ตลอดอะทุกคน คือ ทำไมมันต้องพลาดด่านนี้ ตลอด เลยเนี่ย โอ้ย เฮ้ยเกือบตาย เกือบไม้หัก ไปกันต่อเลย นี่นายแต่วันนี้นะตรงนั้นมันมี กงจักรด้วยอะระวังด้วยนะโอเคเพื่อน อุ้ยไม่ความสนุกคนไม่ น่ากลัว พัง หู นี่คุณไปทำอะไรเนี่ยโอ้ยคนอะไรอะ โอ้ยเกือบตายแล้ว เรารีบขึ้นกันไปเลยดีกว่า โจกซ้ายหนึ่งที่ เอ๊ะคือมันสูง ใช่ค่ะ เพื่อน มันมีหีบใบหนึ่งนะที่มันจะมีกุญแจ สีทอง ให้เอาไปจากที่นี่ได้เอาเรามาใช้ในไม่ได้เหรอ หารู้เอิม เอานี่ก่อนดีกว่านะ ว้าย อ้าวไม่ใช่เหรอ กุญแจมาสิโอเคงั้นเอานี้ก็ได้ ว้ายแย่โดนกล่อง กินกินเข้าไป อ่ะมาทีกุญแจ งั้นเราไปอันนี้ อ้าวกระโตกกระโตกเป็นไก่เฉยไง อ่ะสุดท้ายแล้วแหละ อุ้ยยังไงได้กุญแจแล้ว รีบไปกันเลยดีกว่า เปียก เราต้องรีบหนีกระตัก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 รีบหนีดีกว่า จกซ้ายหนึ่งที โอ้ไม่อ้า ทำไมมองมุมนี้มันเหมือนไก่มีขาเดียวเลย ว้า อ้าเอ้ยไก่ตาย เออเอามาใหม่ มันน่าจะเป็นเพราะว่า โอ้ my god อ่ะ ไอออกไปนะ สมหน้าผู้คุม สวัสดีลุงโอ้สะพานเปิดเลย ว้าว้า ว้า เดี๋ยวนะ เล่นแผงๆดีกว่า ไม่เล่นแหละไม่เล่นแล้ว โอเค เอ่ม เราจะ ลองเล่นแผงๆอีกรอบอ่ะ เล่นไม่ได้ได้แล้วแหละโอ้ เรามาเปิดสะพานกันเลยดีกว่า เย่ เย่ ว้าย ว้ายทหารเออ นี่นี่สมน้ำหน้ามา ไอ้โอ้โอ๊ยอ่ะ ทหารบ้าเอ้ยอยู่ด้วยเอ้ย ตีนี่นะ ว้าวน่ากลัวจังเลยอะว้า โอเคเราจะไปใหม่ อุ๊ย เกือบเกิน เลือดเลือดเกือบตายไปแล้วไม่เลือดเลือดเหลือนิดเดียวเลย เรารีบขึ้นมากันดีกว่า เดินทาง <gasps> โอ้ไม่ โอเคยังไม่ตาย ยังรอดเหรอเลือดแค่ คุณบาบัน แมว โอ้โหกราฟิก แหลกเลย ต่อไป นี่อะไรอ่ะ ลองไปเอาเดี๋ยวอ่ะโอ้ยไปกูดิอ่ะ โดนน้ำเขียวมาด้วย หลบแล้วนะทำไมมันยังไม่รอดเนี่ยโอ้โหแล้วดูความเยอะ แล้วรีบไปกันดีกว่า โอเคเสร็จเรียบร้อยว้า ตกอีกแล้ว น่าเกลียด ตอนนี้เนี่ย ทำไมอ่ะ นิสัยไม่ดีเลย จะเล่นในคลิปเดียวจบแล้วไม่มีต่อ part อืมโอ้ย โอ้ เกือบตกลาวา ตายแล้วไหมล่ะเพื่อน save ก่อน เอ้ยระวังข้างล่างด้วยนะ รู้แล้วนะ เอ๊ะมันก็แค่ก้อนหิน ป่ะ ถ้ามันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราลงไปเหยียบมัน ไม่ลองดีกว่าโอ้ ชัด โอ้ ไม่น่าเล่นเลย นี่ก็จะเป็น ผลลัพธ์เมื่อเราไปเหยียบนะ พามทาง เก่ง เพื่อนแบบอ้าหัวร้อน เอามามามา ปราบแรงลม ยำยำ เพื่อนอย่าแกล้งเรานะเราขอโทษ ว้าย โอ้โห เงียนคนหน้าไปข้างบนนี่ก็ น่าเกลียดอะ <laughs> แบบมันน่าเกลียดแบบนี้เดี๋ยวมันต้องมีอะไรแปลกๆตลอดเวลาเลย โอ้ เพื่อนเราเราด้วย เราจะต้องนั่งเรือไปเหรอ แมว เพื่อนมันสนุกมากเลยอ่ะ อุ้ยเพื่อนมีหนามด้วย ว้าวทีนี้ไม่โดนหนาม ว้าว ว้าว I believe I can fly. I believe I can touch the sky. นี่ไงสมน้ำหน้า What? What the หน้าหน้าเนี่ยเป็นอย่างนั้นเลยเหรอ เออ อ่ะเพื่อนตกตายแล้ว เกิดอะไร ก็ก็ก็ เรารีบไปกันดีกว่าวู ฉันกลัว จะเป็นเหมือนทาสหลายๆคนที่อยู่ในนี้จังเลย ว้าวว้า โดนใบพัด ว้าย โอเคเอาใหม่ใหม่ใหม่ เจ๊อย่าแกล้งแล้วนะ โอ้โห เจ๊ระวังด้วย แกล้ง แกล้งเจ๊ ฉันน้ำหน้าว้า นี่คือผลกรรมของการแกล้ง พูดไม่ทันขาดคำ โอ้โหตายสอง ตายคู่ เอามาใหม่ อ้าว ได้ได้ได้ เออ ทำไมด่านนี้มันยากจังเลย มันต้องมีอ้อใครสักคนแกล้ง เอามามามา โอ้มามาไม่อะโอ้มามาไม่อะกินขี้มา อับ เรารีบไปกันดีกว่าทุกคน ว้าวรู้สึกว่า <coughs> ว้าว อ้า ฉันโดนลงไปใน ลาวา งั้นฉันก็ต้อง ว้ายไอไอโครงกระดูกว่าสมน้ำหน้าตีไม่โดน ว้ายว้ายว้าย อ้า แล้วทำไมเขาต้องให้กุญแจมาอีก มันไม่จำเป็นแล้ว ไม่ใช่เหรอ โครงกระดูกกำลังจะตกไปตาม โอ้ ทำไมมันยากอย่างนี้ มัน ทำไมมันแถวแก อะไร ซ่อนเงื่อน ซ่อนงานศพอืม สมน้ำหน้า หน้า โอ้ไม่ ปั๊ม เอาใหม่ใหม่ โอเค เรียบร้อย เฮ้ยพร้อม ตัวกระโดด กระโดด แต่นี่มัน ยากมากๆอ่ะ ไม่ต้องสลับซ้ายสลับขวา เอ๊ะอือ โว้ โอริโอริโอนินโล ไม่ดีกว่าว้ายว้ายว้ายวิ่งว้าย โอ้ยนี่นะนึกว่าลืม save น่ากลัว ผม จะตายแล้ว อันนี้อะไรอ่ะ โอ้โหมันต้องเป็น skill jump มันต้องขี่ม้าไปเหรอ จริงด้วย มันแค่นั่งม้าไม่เก่ง ว้า มาขี้ตลอดทาง หรือว่าเราต้องอ้าว มาตายพร้อมกับนั้นม้าเลย Let's go โอเคเราไปกันโอ้ย เดินมาอีกคน โอ้ยอย่าแกล้งเราดิเพื่อน นิสัยไม่ดีอ่ะ นิสัยไม่ดีนิสัยไม่ดี โอ้ยนิสัยไม่ดีเพื่อนคนเมื่อกี้ เฮ้ยเฮ้ย มันห้ามลงต้นไม้ ว้ายว้ายไม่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 อ๋อ ทำไม ต้องโตอีกแล้ว I don't like I don't like ไปกันดูสิใครจะไปถึงก่อนกันสิ มันเหมือนม้าขี้อ่ะ น่าเกลียด ดูไปดูดู อู้เกือบตาย ฝากแรงลม มาอย่าขี่เราดิมา นี่แน่ วิชากังฟู กังฟู ไปแล้วจ้าเฮ้ยรอด้วย Come and fly away with me Come and fly ลิฟต์ขึ้นช้าช้า โอ้ย เต้นซะหน่อย ถึงแล้วลิฟต์ถึงแล้วเต้นเลย ว่า พวกนั้นมันมังกรนี่นะ อันอื่นเราต้องฆ่าไอ้ทหารพวกนี้ก่อน วิ่งเร็ว วิ่ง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  คลิปนี้น่าจะยาวนิดนึงนะ ครับ ไงต่อเพื่อน โรคมังกรน่าเลยนะ เออรู้แล้วว่า เกือบตาย ลาลาลาไหนไปก่อน มันก็มาแล้วมันไปมาเดียว ร้อนตูดเลยทีเดียว ว้า ขนตูดจังหมูไหมเนี่ยขนตูดเออเราไม่มีขนตูดแต่เป็นเด็ก อับไม่ไม่ มังกร หัวมังกร เนี่ยมังกร มังกรลูกชิ้น ว้าย เราไปกินตูดมังกร นี่แน่นี่แน่นี่แน่ทำเราไม่ได้หรอก เพื่อน เพื่อน ชิบเพื่อนเราวิ่งสองมือ สไลเดอร์จะไปเป็นระงาว ลงครับอะไรครับ นี่ละต้องเปิดประตูดีนะ ว้าว สวยงาม ไป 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 โอ้ยทหารทหาร Daddy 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 ไปไปไป ทหารทำไมทหารไม่ตกมาสักทีทำไมทหาร ดู น่าเกลียด อ๋อ นี่นี่อาหารทหาร ตายคามือ ตายคาเท้าเลย โอ้ มีกล่องอาวุธนายก็แบบนี้ละ ว้าว โอ้ ชื่อเป็นแถวเลย ไม่สิ ว้าวโอเค เราจ้า ตายพร้อม เออ โดนปริ้ง ทำไม ผีหัวขาด คือสิ่งที่พบเจอใน roblox บ่อยๆคือ อะไรนะศพพูดได้ ใกล้ครบยี่สิบตัว ตายตกโลกใช่ไหมแบบ ตกอันเนี้ย แบบเนี้ยหัวมันต้องแบบ หลุด หัวหลุด หัวหลุดตลอด เฮ้ยอย่างนี้นะ เฮ้ยอย่างนี้ไม่ไหนนะอ้า เฮ้ยไอ้โครงกระดูกบ้าไอ้นี่เลยไอ้ไอ้โครงกระดูกเอ้ย โอ้เออตัวสุดท้ายตายตัวสุดท้าย นี่โอ้โหตายเทียบ โอ้ประตู นี่อะไรอ่ะอืมมีรู้อ๋อวันนี้ทำอย่างนี้นี่เอง อันนี้มันอะไร อ้าวนี่อะไร อ้าว อ้าวอะไรของมัน คงได้รับอาชีพไม่ได้ ดูที่ไปจะปีด่านหรอพี่เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ถึงแล้วชัยชนะแสนกว้างใหญ่วู้ฮู้ วู้ฮู้ ว้าวสนุกก็ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ